เต้นกันเขาไม่รู้ทั้งหน้าจอในจอหลังจอโซเชียลจะต้องผลักดันทำไมไม่คิดจะผลักดันว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้านก็ได้
ทั้งที่เขามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
เฮ้ยทำไมน้องยังจะย้ำอยู่กับคุณสรยุทธ์ช่วยบอกน้องหน่อยสิ
ยังไงคะ
น้องตูน
เฮ้ยคุณช่วยบอกเขาน้องเขาหน่อย
อ่ะ
เราคุยกันแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันคุณวันชัย
ตู นค่ะ ตูนค่ะตูนค่ะท่านสว
แต่ผมก็แลกเปลี่ยนไงแต่เห็นว่าสนิทกันน่ะเราก็คนกันเอง
ค่ะ ตูนค่ะท่านสวคือตูนจะถามเป็นความรู้ว่าจริงๆเนี่ยในระบบประชาธิปไตยพรรคอันดับหนึ่งเขาก็ต้องได้เป็นรัฐบาลถูกไหมคะ
นี่น้องต้องถาม
ค่ะ
นี่เอาคุณวันชัยถามบอกเอง
คุณสรยุทธ์ คุณสรยุทธ์ที่เขา
ไม่เอาคุณวันชัยบอกตูนเองเนี่ยอยากให้คุณชัยบอกตูน
คุณวันชัยบอกตูนได้เลยค่ะ ตูนฟังอยู่ค่ะ
เอาคุณวันชัยบอกน้องอีกสักทีหนึ่ง
เชิญค่ะ
คือผมก็ระบอกว่าในทาง
เอา
ค่ะ
การเมืองเนี่ย ก็มันมีหลายครั้งหลายหนคุณสรยุทธ์เล่าไปถึงสมัยอาจารย์เสนีนี่ท่านก็ได้เสียงข้างมากก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งตอนนั้นมีสวมาร่วมโหวตนายกไหมคะท่านสววันชัย
เหมือนเร็วๆนี้ก็คนเสียงข้างมากเนี่ย อะไรนะ
ครั้งนั้นไม่มีสวไม่มีสว
ครั้งนั้นนะคะ มีสวมาร่วมโหวตนายกด้วยไหมคะ
อ๋อสวก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก
อ๋อครั้งนี้สวไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
คุณอย่ามาเสียบเลยมันไม่ได้เกี่ยวหรอก ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ ค่ะค่ะพอดีครั้งนี้มีสว
เมื่อกี้นี้นี่ก็มีช่องหนึ่งนั่งด่าสวอยู่ผมก็ตอบเอ๊ะคุณจะไปด่าทำไม
ค่ะ ไม่ด่าเลยตอนนี้คนในสังคมเนี่ยไม่ได้ด่านะคะ
คือเขาคาดหวังอะไรอย่างนั้นใช่ไหม่ตูนเขาบอกพี่วันใจอย่างนั้น
ใช ใช่ คาดหวังว่าท่านเป็นสวผู้ทรงเกียรติเป็นสภาสูงตามชื่อใช่ไหมคะก็มองว่าจะเป็นสภาที่มีวุฒิภาวะช่วยดูแลประคับประคองประชาธิปไตยอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ผม เขาประคับประคองอยู่แล้วให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณพิธาจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
มันอยู่ที่ความสามารถของคุณพิธาพรรคก้าวไกล
อืม ค่ะ
สวชุดนี้แม้จะมาจากการแต่งตั้ง แต่สวชุดนี้เริ่มทำตัว